สวัสดีค่ะมาทักทายกันแต่เช้าเลยนะคะแอดกิฟมีข่าวจะมาบอกค่ะเพราะว่าในที่สุดพ่องูก็เคลื่อนไหวแล้วนะคะ DJ Snake นั่นเองก็เป็นการตอบลิลลี่ด้วยตัวเองเลยนะคะ ไม่มีอะไรมากจากคือแฟนของลิซ่าเนี่ยเขาก็ไปถาม DJ Snake ว่าแบบ การ collab กันเป็นยังไงบ้างนะคะมันก็แบบนานแล้วเหมือนกันมันยังเงียบๆอยู่อะไรประมาณนี้นะคะดีเจงูของเราก็ตอบว่าทุกอย่างนะก็กำลังดำเนินไปแหละกำลังจัดการอยู่นะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการถ่ายทำนะมิวสิกวิดีโอด้วย ตรงนี้ฟังไม่ผิดค่ะโอ้โหดีใจมากเลยนะเพราะว่าตอนแรกหลายคนลุ้นกันว่าจะปล่อยออกมาแค่เป็นเพลงหรือเปล่าแต่ในที่สุดก็ออกมาจากปากเจ้าตัวเองเลยนะคะว่ากำลังอยู่ระหว่างถ่ายทำมิวสิกวิดีโอหรือว่า MV โอ้โหรับรองว่าฟาดปัวแน่ๆนะคะงานนี้ค่ะเพราะว่า DJ Snake เนี่ยเขาก็สายตื๊ดระดับสากลอยู่แล้วนะคะเจอน้องเราเต้นฟาดๆเข้าไปอีกโอ้โหแอดว่า ยอดขายถล่มทลายยอดดาวน์โหลดกระเจิดกระเจิงทุกอย่างแบบ มันต้องออกมามันมากแน่ๆเลยค่ะ ก็ดีเจงูเขาก็มีการตอบอีกทีหนึ่งนะคะว่าอันนี้คือแบบเรื่องจริงอะ <laughs> คือเรื่องจริงเนาะทำงานร่วมกับน้องอยู่ collab จริงแล้วก็กำลังถ่ายทำ MV ก็คือถ้ามันเป็นไปตามที่ทุกคนถามเขาก็บอกว่านี่มันเป็นเรื่องจริงนะคะ แล้วก็ดูพ่องูเขาจะเริ่มแบบมีอารมณ์ขึ้นนิดนึงแหละเพราะว่า <laughs> คนไปถามเยอะจัดอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะลองดูค่ะเขาก็คงต้อง ทำอะไรตามแผนเนาะเพราะว่าทั้ง DJ Snake เองแล้วก็ลิซ่าเองเนี่ยงานเยอะพอๆกันเลยนะคะน้องเราก็เป็นแม่ค้าเป็นนางแบบเป็นแม่แมวโอ้เป็นหลายอย่างด้วยส่วน DJ Snake นี่เขาก็เริ่มจะทัวร์คอนเสิร์ตเขาแล้วด้วยนะคะแล้วก็มันก็ลำบากเหมือนกันเนาะทัวร์คอนเสิร์ตด้วยแล้วก็ทำเพลงไปด้วยนะคะแต่ก็เขาบินกันไปบินกันมาเนาะก็ทำงานร่วมกันแป๊บเดียวคิดว่าน่าจะสำเร็จนะคะลองลุ้นกันดูนะคะว่ามิวสิกวิดีโอเนี่ยจะได้ไปปะกันหรือว่าไปถ่ายร่วมกันหรือเปล่านะคะหรือว่าจะเป็นการแยกกันถ่ายทำเพราะว่าด้วยโควิด -19 นะ พอเอาจริงๆดีเจงูนี่เขาก็เดินทางบ่อยนะคะเดี๋ยวแวะไปตรงนั้นแวะไปตรงนี้เพราะฉะนั้นค่ะการทำงานของเขาเนี่ยมันก็เลยแบบ ไวสมชื่อเลื้อยแพบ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 นะเปลี่ยนที่อีกแล้วเปลี่ยนประเทศอีกแล้วนะคะแล้วก็รอดู MV กันดีกว่าค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไง พูดได้คำเดียวนะคะ ว่างานนี้แม่ๆเนี่ยต้องทั้งเตรียมตัวแล้วก็เตรียมตังค์ไว้เลยละกันค่ะ อาจจะมาแรงกว่าพายุเลยก็ได้นะคะ ก็ต้องลองดูว่าทางต้นสังกัดเนี่ยเขาวางแผนจะโปรโมทนะก่อนจะปล่อยเพลงจริงเนี่ยเว้นระยะสักเท่าไหร่อะนะคะ อยากเห็นแล้วแหละ เพราะว่านี่มันก็จะเข้าสิงหาจริงๆแล้วนะทุกคน เราก็จะได้ดูผลงานของน้องเต็มๆสักที เชื่อว่าสมการรอคอยอย่างแน่นอนนะคะ นี่เลยก็รีบแบบว่าม้าไวมาบอกกันเลยทีเดียวนะคะ หลายคนจะได้แบบว่ามีกำลังใจโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยวิกฤตโควิดไม่ค่อยดีเลยนะคะ เอาเป็นว่าอันนี้อาจจะเป็นมุมความสุขเล็กๆน้อยๆสำหรับทุกคนนะคะ มีอะไรก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ข้างใต้คอมเมนต์เลยค่ะวันนี้นะคะ Apinews ไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันด้วยค่ะ